เพราะความดีคือความสุข สุขที่ทำด้วยหัวใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ส่งต่อความดีบอกเล่าเรื่องราวผ่านโรงพยาบาลคุณธรรม
ชื่อนางสาวพวงรัตน์สดสะอาด ทำงานที่ศูนย์เป โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นครสวรรค์ค่ะ ขึ้นปีที่ 8 แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ยันสนามแต่งเพชรทำงานอยู่แผนกศูนย์เป ทำงานมา 19 ปีแล้วค่ะ
ชื่อสุวินาแสงเพชรค่ะ ทำงานอยู่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์แผนกศูนย์เป ทำงานอยู่ประมาณ21 ปีแล้วค่ะ
ชื่อสุรางคณาโตเอี่ยมค่ะ ทำงานที่โรงพยาบาลมา 20 ปีแล้วค่ะ
ก็คือ เวลาประมาณ เกือบ4 โมงเย็นอาจารย์ต้องเก็บรถนั่งรถนอนเข้าที่เป็นประจำทุกวัน แต่วันนั้นบังเอิญไปเจอกระเป๋าผู้ป่วย อยู่ท้ายรถนั่ง แล้วก็ พอเห็นเราก็ตกใจเหมือนกันนะโอ้โห ญาติคนไข้กับคนไข้กลับบ้านไปแล้วลืมกระเป๋าแน่เลย แล้วก็เลยถือกระเป๋ามาบอกกับเพื่อนๆที่ศูนย์เปว่า เก็บกระเป๋าผู้ป่วยได้ทำไงดีเอาไปคืนเอาไปให้ประชาสัมพันธ์ดีกว่าเนาะเพราะว่าเขาจะต้องติดต่อกันได้ผมก็เลยเอาไปให้ประชาสัมพันธ์ แต่ในนั้นรู้ว่าเป็นกระเป๋าเงินแน่ เลยทีนี้เขาก็ติดต่อให้เป็นคุณยายจ้ะเป็นคุณยายอายุท่านมากแล้วแหละ
ต้องเป็นจิตสำนึกของเราอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่เขาทำของหายเขาก็อยากได้ของคืนของที่เขารัก อาจจะเป็นคุณค่าทางกายและใจของเขาที่เขาสะสมมาแล้วก็คืนเขาไป แล้วก็เรามีความรู้สึกมากที่เราได้คืนของเขา เรานึกถึงใจเขาใจเราถ้าเราทำของหาย เราก็อยากได้ของคืนเช่นกัน
ก็ดีใจที่น้องได้ทองอะไรเงี้ยได้ทองคืนนะคะ แล้วก็ภูมิใจตัวเองที่ได้เอาของให้คืนให้เขา ที่เขาน้องเขาก็จะเดือดร้อนด้วยว่าเขาวันนั้นเขาบอกเขากะจะเอาทองมาจำนำเพราะลูกเขาป่วย ดีใจมากเลย ที่น้องได้ทองคืน
ก็อยากให้ทุกคนทำความดีต่อไป เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในตัวเราเองอะไรเราเอง แล้วก็ในเมื่อเรามอบให้เขากลับไปแล้วอะไรแล้ว เราก็ดีใจที่เราได้ทำในสิ่งนี้ เขาดีใจเราดีใจเราก็มีความสุขที่เราได้ทำ